มอบรางวัลนักเรียนตัวอย่างประจำปีการศึกษา 2568 นะคะ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นั้นนะคะ ได้ยื่นขอรับรางวัลนักเรียนตัวอย่างทั้งสิ้น 460 คนด้วยกันนะคะ และมีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกทั้ง 3 รอบนะคะ ทั้งที่เป็นรอบของคุณครูที่ปรึกษาหัวหน้าระดับนะคะ และรอบของงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ทั้ง 3 รอบเนี่ยรวมกันทั้งสิ้น 402 คนนะคะ 402 คน ถ้าคิดเป็นร้อยละนะคะ เทียบกับจำนวนนักเรียนระดับชั้นม.1 ทั้งหมดจะคิดเป็นร้อยละ 85 นะคะ แต่ถ้าคิดเป็นร้อยละเมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียนที่ขอทั้งหมดนะคะ จะได้ทั้งหมดร้อยละ 87 นะคะ ก็ถือว่านักเรียนระดับชั้นม.1 เกือบจะทุกคนนะคะ เป็นนักเรียนตัวอย่างนะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนนั้นได้คงคุณงามความดีของตนเองเอาไว้จนจบปีการศึกษานู่นเลยค่ะม.6 เลยลูกนะคะ การคัดเลือกมาถึง 3 รอบด้วยกันนะคะ ทั้งรอบที่ 1 ที่คุณครูที่ปรึกษาเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งคุณสมบัติก็ไม่ได้ถือว่ายาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะคะ คุณสมบัติของนักเรียนคืออะไรคะลูก คือการไว้ทรงผมให้ถูกระเบียบของโรงเรียนใช่ไหมคะ และนักเรียนก็มีความดีงามนะคะ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 8 ประการนั่นเอง และไม่ติดศูนย์รมสไม่มีความผิดนะคะ ไม่มีการถูกหักคะแนนความประพฤติใช่ไหมคะ หรือหากมีการถูกหักคะแนนความประพฤติก็ให้อยู่ในดุลพินิจของคุณครูที่ปรึกษา หากเป็นคดีไม่ร้ายแรงนะคะ เช่นหนูอาจจะมาโรงเรียนสาย1วันใช่ไหมคะ คุณครูก็อาจจะพิจารณาให้หนูได้เป็นนักเรียนตัวอย่างได้นะคะ ปีนี้ถือว่าทุกคนยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ทั้งหัวหน้าระดับเองนะคะ คุณครูที่ปรึกษาและนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจที่จะทำให้ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับรางวัลนักเรียนตัวอย่างนะคะ แล้วก็อยู่ในความงดงามนะ อยู่เป็นแบบอย่างของนักเรียนตัวอย่างนะคะ คือเป็นแบบอย่างของนักเรียนโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะคะ จนครบ 1 ปีการศึกษานะคะ และวันนี้เป็นวันอันทรงเกียรตินะคะ เป็นวันที่เราจะได้รับมอบนะคะ เกียรติบัตรการเป็นนักเรียนตัวอย่างนะคะม.3 ลูกต้องได้2เหรียญนะ เพราะฉะนั้นท่องในใจวันไหนที่ลูกอยากจะไปซอยผม วันไหนที่ลูกอยากจะทำผิดกฎระเบียบของเรียนให้ท่องไว้ในใจ เด็กๆดูแลความเรียบร้อยสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการทางการอาจจะสลับตำแหน่งกันไม่ทันหรือเพื่อนอาจจะนั่งสลับตำแหน่งกันอยู่ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มันสลับไปไหนไม่ไกลนะคะ มันจะอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละนะ ถ้าเราหาเจอใกล้ๆ
100 ปีแห่งความผูกพันของเพื่อนน้องพี่รักกัน อาจารย์พร่ำสอนขัดเกลาศิษย์นี้ด้วยเมตตาอาทรสืบสานคำสอนสรรสร้างตัวตน